สำเร็จอย่างน่าใจหายไปหนึ่งเรื่องนะครับ กับการที่รัฐสภาเนาะได้คำตอบเลยว่าจะใช้หลักการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคไหนนะครับ3รอบผ่านไป พลิกไปพลิกมา สรุป ของพรรคส้มพรรคประชาชน ส่วนหนึ่งก็มาจากการยกมือให้กับสว ใครที่เชียร์ให้พรรคประชาชนหรือมีความเข้าใจในเรื่องการที่ พรรคประชาชนยกมือให้สีน้ำเงินแล้วก็มีการ ร่าง MOA แล้วก็หวั่นใจกันว่า จะรักษา MOA กันไปรอดไหมเขาจะทำตามที่ รับปากหรือเปล่าพูดแล้วทำใช่ไหมคำตอบที่ได้ตอนนี้คือใช่ครับหนึ่งเรื่องใหญ่ๆผ่านไปที่เป็น จุดตัดจุดเปลี่ยน ประชาชน ได้ เลือกสสร เกือบตรง อ้อมนิดหน่อยเพราะว่ามันมีคำวินิจฉัยจาก ศาลรัฐธรรมนูญเรื่องนี้ใช่ป่ะที่บอกรัฐสภาไม่ให้ ประชาชนมีส่วนร่วมใช่ป่ะเขาก็พยายามเหมือนรัฐสภาก็พยายามที่จะงัดกับศาลรัฐธรรมนูญแหละ ตุลาการบริหารนิติบัญญัติใช่ป่ะก็ไม่อยากให้ตุลาการมีพลังเหลือล้นจนสั่งบริหารกับนิติบัญญัติได้มันก็ผิดหลักการใช่ป่ะหลักการมันสามเสามันต้องสมดุลกันไง ทางรัฐสภาเขาก็พยายามที่จะ ปรับสมดุลให้มันอยู่ตรงกลางที่สุดแล้วก็ให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากที่สุดเพราะว่าประชาชนเขาเริ่มตื่นรู้ตื่นตัวทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสื่อมวลชนที่ ใส่กันทุกวันบัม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 และเดี๋ยวนี้มันไม่สามารถที่จะมา จำกัดสิทธิอะไรได้มากมายเพราะว่า พอเสร็จจากทีวีก็มาออนไลน์ได้ต่อมันแทบจะ24ชั่วโมงที่แต่ละสำนัก รับไม้ต่อกันพอสำนักข่าวสื่อหลักเริ่มเหนื่อยสื่อโซเชียลเนี่ย รากแก้ว เล็กๆเนี่ยที่เป็นรากหญ้าก็มาช่วยกันต่อมันก็ 24/7 ทุกวันทุกนาทีทุกชั่วโมงอยู่ที่ว่ารับไหวแค่ไหนมีให้ฟังตลอด ถูกบ้างผิดบ้างแต่คนไทยเริ่มเปลี่ยนไปนะครับมันก็เป็นการปรับ ให้ทันตามยุคสมัยแต่ที่พี่กูห่วง ระหว่างที่ดีใจกันพี่กูก็จะมียักษ์หนึ่งที่แอบคิดนะครับอันนี้เป็น skill ก็คือ กลัวเรื่องขุดบ่อล่อปลา ในการที่ ผ่าน ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคประชาชนมันจะนำไปสู่ความขัดแย้งอะไรไหมแล้วถ้ามันนำไปสู่ตรงนั้น คุณภาพของคนไทยประชาชนทั้งหมดเนี่ยที่เกือบ70ล้านคนเนี่ย ปัจจุบันนี้มีคุณภาพส่วนมากกันระดับไหน ถ้าถูกปั่นกันง่ายไปลงถนนเกิดการต่อต้านนำไปสู่ความขัดแย้งและนำไปสู่บางอย่าง ก็น่าคิดเหมือนกัน แต่ถ้ามันไม่เกิดขึ้นทุกอย่าง ผ่านการโต้เถียงของรัฐสภาผ่านตัวแทนผ่านระบบต่างๆผ่านเสียงสะท้อนจากประชาชนในรูปแบบต่างๆ มันก็แอบคิดเหมือนกันว่าอนาคตเราอาจจะเป็นอย่างเกาหลีใต้ก็ได้ ในเรื่องของพัฒนานะแต่สุดท้ายระบอบทั้งหมด ก็น่าจะเหมือนอังกฤษ สวัสดีครับ